พี่บิลลี่สวัสดีครับ
สวัสดี เป็นไงบ้างช่วงนี้
ครับเพิ่งเห็นเพจเพจโทรมา
เออเรียกมาถามนี่แหละเป็นไงบ้างช่วงนี้
เมื่อคืนผมโทรหาพี่แล้ว พี่น่าจะไม่อยู่แล้วผมเพิ่งเข้ามาครับเมื่อวานไม่ว่าง เมื่อวานเข้ามาตอน
เห็นบอกจะยุบแก๊งไงก็เลยโทรโทรไปถามว่าเป็นไงบ้าง
อ๋อมันไม่ได้ยุบหรอกครับพี่ไม่ได้ยุบครับ
เอาไม่ได้ยุบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับไม่ได้ยุบคือเจตนาที่ ผมต้องถามพี่ว่าพี่จะถามเรื่องประมาณไหนครับ
ทุกเรื่องครับทุกเรื่องทุกเรื่องอยากรู้ว่าเป็นยังไงบ้างใช่
เรื่องใช่ไหม คือเอาจริงๆไหมพี่คือมันไม่ได้ยุบหรอกเราที่ไปคุยประกาศคือแบบให้แบบเปิดโอกาสให้แบบน้องๆทุกคนครับพี่ให้แบบ จะได้ไม่ต้องติดใจกันผูกมัดอะครับว่าแบบเฮ้ยเราสามารถไปแก๊งอื่นได้นะออกได้เลยนะอะไรแบบเนี้ยครับพี่
อ่า อ่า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 เข้าใจ
แต่คือภาพที่แบบวันนั้นที่แบบไปอธิบายให้พวกพี่ฟังอะครับว่าแบบขอบคุณมากๆเลยนะพวกผมไม่ไหวแล้วคือ
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ยกันมานานแล้วครับพี่คือมันไม่ได้แบบ
ก็แค่คนไม่เข้าเมืองนี่
มันไม่ได้แบบมีตีไม่ได้จริงจังใช่ครับพี่ แต่มันยังอยู่เหมือนเดิมครับอยู่แบบนี้เหมือนเดิมมันเป็นมาอย่างนี้
อืม
นานแล้วครับพี่ นานมากๆแล้วตั้งแต่ตั้งแต่หยุดตีแล้วครับ
อืมอืม อืม
แต่ ปัจจัยหลักของพี่ต้าที่แบบ ที่พูดไปเพราะว่าแบบอยากเปิดโอกาสให้น้องๆครับพี่จะได้แบบไม่ต้องมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยถ้ากูออกเนี่ยว่าแบบ จะคิดยังไงกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับพี่
อืม
แต่ตรงนี้ก็ไม่สามารถแบบจะเป็นจริงเป็นจังเหมือนเมื่อก่อนได้แล้วนะ
แล้วตอนในมุมมองมึงคิดว่าไงอ่ะ ไอ้คำว่าเป็นจริงเป็นจังเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้อ่ะ
คือพี่ต้าเขาให้ให้พอยต์มาก่อนครับพี่คือมันมีคนในแก๊งทุกคนนะครับมันติดหนี้เรื่องรถครับต้องไปเคลียร์หนี้ให้เสร็จก่อนเขาเลยให้พักสองเดือน
อืม
หลังจากสองเดือนนั้นน่ะเสร็จใช่ไหมมันอาจจะกลับมาเป็นปกติครับพี่
อืม
กลับมาเหมือนเมื่อก่อนนะครับคือที่ที่พักที่พักไปอย่างเงี้ยคือเขาอยากให้ไปเคลียร์หนี้กันทุกคน
อืม
ให้จบเสร็จปุ๊บไม่มีการเก็บเงินแก๊งเคลียร์หนี้เสร็จปุ๊บ
อืม
แล้วพอนั้นหลังจากนั้นภาพมันจะเริ่มกลับมาเรื่อยๆครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามีเรื่องเข้ามาระหว่างนั้นล่ะ
ต้องรับสภาพจริงๆครับพี่ ถ้าแบบตามคนไม่ได้บ้างหรือว่าอะไรบ้าง แต่ถ้ามีเท่าไหร่ผมเล่นเท่านั้นเลยครับ
อืม
เรื่องบ้านผมก็ไม่ปล่อย ผมไม่ปล่อยอยู่แล้วถ้าแบบมีการชิงบ้านเข้ามาก็ยังเล่นกันเหมือนเดิม
อืมอืม
เอาเท่าที่มี ถ้ามีคนออกไปก็เท่าที่ไหวครับพี่
เอาจริงอ่ะพี่จะบอกว่าถ้าพี่ต้าแกไม่ว่างอะมึงก็ต้องเข้าใจแกนะ แล้วก็
ผมผมเข้าใจแกครับเข้าใจแกมากๆด้วยครับพี่
เออในมุมมองในมุมมองกูอ่ะต่อให้พี่ต้าไม่อยู่อ่ะกูว่ามึงก็นำมึงก็นำเพื่อนได้เว้ย ไม่มีเหตุผลที่ต้องรอพี่ต้าคนเดียวอ่ะมึงเข้าใจปะ บางสิ่งบางอย่างหน้างานอ่ะถ้าเกิดว่า มันฉุกเฉินจริงๆอ่ะมึงก็ควรที่จะตัดสินใจไปก่อนกูว่าการที่พี่ต้าไม่อยู่อะมันก็มีคนที่มันควรที่จะมีคนแทนพี่ต้าสักคนหนึ่ง อาจจะไม่ใช่มึงก็ได้อาจจะเป็นใครก็ได้แต่ต้องมีสักคนหนึ่งในแก๊งอะไรเงี้ย เพราะถ้าเกิดถามพี่ตรงๆก็พี่ก็เสียดาย ทำมาขนาดเนี้ยใช้คำว่าทำมาขนาดนี้ไง
เหมือนกันครับพี่เสียดายมากๆครับ
เออทำมาขนาดนี้แล้วอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้มานานแล้วมัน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 กู่ไม่กลับแล้วก็เปลี่ยนคน ความสัมพันธ์มันก็ยังเหมือนเดิมแค่ในมุมแก๊งมันอาจจะเปลี่ยนไปแต่เข้าใจได้ว่าเรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วมึงเชื่อพี่เหอะถ้ามีวันหนึ่งมีใครมาเหยียบหน้ามึงอะมึงยอมเขาไม่ได้หรอก ถูกปะล่ะ
ครับพี่
เออมึงก็ไม่ได้อยากยอมเขาอะ
มันต้องต้องดูตัวเองด้วยอะครับพี่
มึงมาไกลนะสำหรับกูอะอาเทน่ามาไกลมากนะเว้ยมันมาไกลแล้วอะ ใช้คำว่าเกิดแล้วดีกว่า แบบนี้ดีกว่าใช้คำว่าเกิดแล้วดีกว่า ถ้าเกิดจะทิ้งมันไปเฉยๆพี่ก็คงจะเสียดายแทนนะ มันอาจจะมองว่าพี่เสือกนะก็เสือกจริงแหละเอาตรงๆอ่ะแต่แค่เสียดายแทนเฉยๆครับ
ไม่ไม่ไม่เลยครับพี่
เออมันเสียดายแทนอ่ะให้พูดตรงๆอ่ะ
ผมผมก็เสียดายครับพี่ผมก็ไม่อยากให้มันหายไปจากที่เนี่ยครับ แต่มัน มันยากจริงๆครับพี่
ขอบคุณซับครับอืม
มันทั้งแบบเรื่องเรื่องมีเรื่องอะไรด้วยครับพี่
ไอ้ละ อันนั้นมันเป็นปัจจัยภายนอก มันเป็นปัจจัยภายนอกครับแล้วเรื่องบีมันก็เป็นปัญหาส่วนตัวด้วย ถ้าพูดตรงๆอ่ะเข้าใจว่าว่าสงสารได้มันมันรู้สึกแย่กับเรื่องนี้ได้มัน มันมันมันได้หมดเลยกับกับเรื่องเนี้ยแต่สุดท้ายมันเป็นแค่ปัจจัยภายนอกเว้ย การทำแก๊งมองที่ส่วนรวมก่อน ขอบคุณครับทีมครับ subscribe เป็นเดือนที่สิบครับอยู่ด้วยกันมานานนะครับ เข้าใจไหม อยากให้เออมึงอยากให้แบบว่าให้ตัวมึงอะมองที่ส่วนรวมก่อนแล้วก็ไอ้คำว่ายากของมึงอะพี่อยากให้ตัดคำว่ายากทิ้งมันยากแหละมันยากจริง
เข้าใจครับพี่
มันต้องเหนื่อยอยู่แล้วเว้ยของเนี้ย แต่ก็เพราะแต่ก็เพราะเหนื่อยป่ะเพราะพยายามไหมมันถึงสำเร็จอ่ะ ถูกไหม
ใช่ครับพี่
เออ
ถูกครับ
พี่จะเชียร์มึงอยากให้มึงทำต่อ ต่อให้แบบพี่ตาเขาไม่ว่างอ่ะก็ให้เป็นมึงให้เป็นมึงก็ได้หรือเป็นใครก็ได้ในแก๊งสักคนนึง ที่แบบว่า เป็นคนแบบเป็นศูนย์รวมจิตใจของเพื่อนๆแทนอ่ะ ศูนย์รวมจิตใจมันไม่จำเป็นต้องเป็นพี่ต้าคนเดียวอะไรเงี้ย
ครับพี่
พี่ต้าเขาไม่ว่างมึงก็ต้องเข้าใจเขา เขาไม่ว่างมึงก็แค่ทำหน้าที่แทนเว้ยหรือให้เพื่อนทำหน้าที่แทนเว้ย แป๊บนึง โหลครับพี่
เฮ้ยมึงอยู่ไหน
อยู่แลนด์เขียวครับ
ทำอะไรอ่ะ
คุยกับไอ้นวยอยู่คุยกับไอ้นวยอยู่
ด่าควยทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรนะ
มีเหี้ยอะไรอ่ะ
ฮะ พี่พูดอะไรอ่ะพี่พูดเสียงมันขาดเสียงมันขาด
ไม่มึงทำอะไร
ผมคุยกับไอ้นวยอยู่
เออโอเค
พี่มาไหมพี่มาไหม
เออเออ
โอเคโอเคโอเค ถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้
เรื่อง ถ้าพี่ต้าไม่ไม่อยู่ครับพี่
เออนั่นแหละพี่ว่ามึงเข้าใจแหละมันสุดท้ายมันพูดไปมันก็วนวนเหมือนเดิมเว้ย มันเป็น feel เสียดายแทนมึงเฉยๆอ่ะมันแบบไม่อยากให้แบบว่า ถ้าพอมึงเสียแก๊งไปมึงก็จะเสียเพื่อนๆไปด้วยไงให้พูดตรงๆอ่ะ
ใช่ครับพี่
มึงเก่งนะมึงมึงอาจจะมองว่าแบบมันยากมันนั่นมันนี่แต่มึงเก่งนะที่แบบว่ามึงยื้อมาได้ถึงขนาดนี้มึงทำมาได้ถึงขนาดเนี้ยถูกไหม แต่มันก็ไม่ใช่ตัวมึงคนเดียวไงสุดท้ายมันก็อยู่ที่เพื่อนๆมึงด้วย
ใช่ครับ
เออ แคร์กันได้เว้ยรักกันอะดีแล้ว แต่พี่ว่าในเรื่องของ mood แก๊งอะในเรื่องในเรื่องของแก๊งอะถ้าอยากไปต่ออะมันก็ต้องพยายาม มันเหนื่อยอยู่แล้วแหละ ฝีมือก็มีอะไรอะไรก็มีพร้อมกับคนอื่นตั้งหลายอย่าง
ผมจะ ลอง
กับการที่ว่าถ้าเกิดเพื่อนไม่พร้อมเพื่อนไม่อยากเล่นการหาคนใหม่มันก็ไม่ได้แย่การเปิดใจให้คนใหม่ๆมันก็ไม่ได้แย่สำหรับพี่อ่ะ เพราะสุดท้ายเพื่อนออกไปความสัมพันธ์มันก็ยังเหมือนเดิมใช่ว่าออกแก๊งไปแล้วมึงจะเกลียดเพื่อนมึงซะหน่อย ถูกปะล่ะ
ใช่ใช่ครับพี่
ยากอะมันยากอยู่แล้วเว้ย แต่ยังไม่ได้ทำอ่ะก็อย่าเพิ่งคิดอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ลองก่อนถ้าลองแล้วไม่ได้อ่ะค่อยบอกว่าเอ้ยผมลองแล้วแม่งไม่ได้แม่งไม่ได้จริงพี่เนี่ย ค่อยพูดว่าไม่ได้ถ้าลองแล้ว นี่ยังไม่ลองเลยพูดแล้วว่าไม่ได้แล้วมึงจะไปทำอะไรได้วะชีวิตนี้ ถ้าลองถ้าลองแล้วมันไม่ได้อะแล้วมามาพูดว่าไม่ได้ไม่มีใครว่ามึงเลย อย่าด้อยค่าตัวเองเกินไปน้องมึงมีค่ากว่านั้นมึงมีความสามารถมากกว่านั้น มึงได้พี่เฉินไปเขามึงก็น่าจะเห็นอะไรหลายๆอย่างปะวะตอนพี่เฉินไปอยู่อะ ถูกไหม
ใช่ครับพี่เห็นเห็นเยอะเลยครับ
เออ จะเห็นเขาทำอะก็ไม่ได้หมายความว่ามึงทำไม่ได้นะเว้ย ถึงอาจจะทำไม่ได้เท่าเขา แต่อย่างน้อยก็ทำแบบเขาหรือในแบบของตัวเองก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเข้าได้ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเท่าเขาก็ได้ ทำในสิ่งที่ตัวเองพอใจอ่ะถ้าพอใจแค่ไหนก็ต้องแค่นั้นแหละ
ได้ครับพี่ผมผมจะพยายามครับพี่
พี่มองว่าอาเทนาแม่งไม่ใช่ชื่อแก๊งเว้ยแต่มันเป็นพวกมึง เพราะความสัมพันธ์ของแก๊งมึงมันแบบ มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ feel แก๊งอะ
ใช่ใช่ครับมันมันคือครอบครัวครับพี่มันอยู่ด้วยกันแบบช่วยกันทุกอย่างอะครับทั้งข้างนอกทั้งข้างใน
เออ
มันก็เลยแบบดูแบบสนิทกันมากๆครับพี่
เออ นั่นแหละ ใช่
มันเลยแบบมีความเกรงใจกันทุกอย่างครับพี่ ทุกอย่างเลย
ตอนนี้นะพี่ดูมึงนะพี่มองพี่แม่มึงกูนึกถึงใคร กูนึกถึงเชียวิลเลียมอะ แบบมึงเลยไม่ได้พี่ ยากพี่ ยังไม่ลองเลยยากละไอ้เหี้ย แค่เห็นว่ามันยากก็เลยไม่ทำหรอวะมันถอดใจง่ายไปเปล่า
ไม่ครับพี่ผมก็ไม่ได้อยากถอดใจหรอกครับผมผมไม่เคยคิด มันอาจจะมีคิดบ้างครับพี่แต่แบบ มันแบบมันแค่มองมันก็เหนื่อยแล้วอะ เลยแค่แบบยังไม่ได้ลองทำมันดู
อืม
เพราะแบบที่ตลอดมาจริงๆครับพี่คือแบบช่วยช่วยช่วยพี่แกแล้วแบบพี่แกกว่าจะหาคนได้กว่าอะไรนั่นได้แบบมาปรึกทรงปรึกษามัน แค่ไปลองแบบรับบทบาทเป็นแกแม่งเหนื่อยแล้วอะพี่
ไม่ต้องไปรีบเลยเรื่องคนอ่ะ มีเท่าไหร่ก็เล่นเท่านั้นแบบที่มึงพูดนั่นแหละ ไม่ต้องไปแบบ เอ้ยเฮียแม่งจะตีแล้วต้องหาคนมาให้เต็มนั่นนี่นั่น สุดท้ายที่เขาเข้ามาวันหนึ่งทำเสร็จทำภารกิจที่มึงอยากให้เขาทำเสร็จเขาก็ออก ทำไมไม่หาคนที่เขาอยากอยู่กับมึงไปเลยวะ เข้าใจไหม
เข้าใจครับพี่
ไม่ต้องรีบก็ได้ ค่อยๆเริ่มใหม่เอา เหนื่อยก็หยุด แต่พักแล้วต้องถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าหยุดแล้วอะหยุดนั่งแล้วอะต้องลุกนะไม่ใช่นั่งต่อ
ได้ครับพี่ ผมผมจะจะลองดูครับ
ลองใช้ ใช้เป้าหมายใช้ปณิธานตัวเองเป็นที่ตั้งดู ถ้ามันไม่ดีก็ค่อยเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนมันรูปแบบมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลามันไม่ใช่มึงคนเดียวไงปัจจัยมันอยู่ที่สี่สิบคนอะ ถ้ารู้ว่าพลาดตรงไหนก็มองว่าในข้อผิดพลาดตัวเองก็แก้ไขไว้ ไม่ใช่แก้ตัว ที่พี่เสนอชื่อมึงเข้าแก๊งเพราะพี่เห็นแววในตัวมึงซึ่งพี่ก็คิดว่าตัวมึงอะทำได้
แบบพี่รู้ไหมผมก็ดีใจมากด้วยครับพี่ มากๆด้วย
สิ่งหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจากแบบความเหนื่อยล้า อยู่มานานไงทำมานานไงมันเหนื่อยล้ามันปกติอยู่แล้ว แต่ที่เหนื่อยล้าก็เพราะว่ามันไม่มีเป้าหมายไง ถูกไหมมันลูป
ใช่ครับพี่มันมันไม่ยังไม่ได้มีเป้าหมาย
อืม มันลูปไง ชีวิตมันลูปเกินไป มึงแค่ต้องทำให้เพื่อนมึงคนในแก๊งมึงทุกๆคนเนี่ยมองไปในเป้าหมายเดียวกัน แค่นั้นเว้ยไม่ยาก พี่เชื่อว่าไม่ยากถ้าเรื่องเนี้ยเพราะถ้าทุกคนเข้าใจกันอะ แต่ถ้าอันไหนมันไปกันไม่ได้ก็แค่ต้องเปลี่ยน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ดีนะความสัมพันธ์มันก็ยังเหมือนเดิมแต่แค่ว่าในเรื่องของแก๊งมันเป็นภาพรวมไง มันจะยึดติดกับความความคิดใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้อะเข้าใจปะ
เข้าใจครับพี่
มั่นใจในตัวเองหน่อยเว้ยน้อง มึงทำได้เชื่อพี่
ขอบคุณมากครับพี่
พี่จะมองมึงนิววิลเลียม
นิวไม่เอาชื่อนี้ได้ไหมพี่ <laughs> ไม่เอานิววิลเลียมได้ไหมเป็นชื่อผมได้ไหม
อ่า โอเคนิวโคนวย
<laughs> ใช่ครับพี่ไม่อยากไม่อยากเป็นใครครับ
จริงเพราะอันนี้พี่พูดจริงๆว่ามึงอ่ะตอนเนี้ยถ้าพูดตรงๆว่ามึงอ่ะไม่ต่างอะไรกับกากินังตอนนั้นหรอกก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น DK เนี่ย ตอนเข้าไปแม่งเละจริงตอนที่พี่เข้าไปเป็นพี่เลี้ยงมันเละจัดเลยแต่สิ่งหนึ่งมันโชคดีตรงที่เขารับฟังพี่ แล้วมันอาจจะต่างกันตรงที่ว่าตรงนั้นอ่ะมันมีพี่คอยช่วยเขาแต่กับมึงอ่ะพี่แค่คอยให้กำลังใจมึง เข้าใจปะ
เข้าใจครับพี่
เออแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้ามึงทำได้อ่ะมันก็เกิดขึ้นจาก ตัวมึงเองมึงทำของมึงเองนะเว้ยเป็นความสามารถของตัวมึงเองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นความสามารถของตัวเพื่อนมึงร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพี่หรือมีใครเข้าไปเกี่ยว มันถึงวันนั้นมึงจะภูมิใจเว้ยว่าเอ้ยกูแม่งทำได้ขนาดเนี้ย ถึงอาจจะทำแล้วมันไม่ดีที่สุด อยู่ในคำว่าดีก็พอไป เพราะถ้ามันอยู่ในคำว่าดีแล้วอะในอนาคตมันก็จะดีขึ้นอีกไงจนถึงคำว่าดีที่สุดได้ถ้ามึงไม่หยุดอะ มึงไหวหน่วยเชื่อพี่ มึงเก่งเว้ย
ได้ครับพี่
สู้
ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับพี่
ๆครับ
ครับเดี๋ยว ลองปรึกษาพี่ต้าอีกทีหนึ่งว่าแบบพี่ต้าเขาจะเอายังไงต่อ
อืม
เพราะจริงๆผมผมนับถือแกจริงๆครับพี่
อืม
ใช่เพราะว่าแบบไม่มีเขาอะผมคง ไม่ไม่มีใครรู้จักผมอะพี่
อืมเข้าใจ
จริงๆครับพี่ผมก็เลยไม่อยากทิ้งแกครับผมก็เลยแบบอยากตามแกไปเรื่อย
เนี่ยดีแล้วก็ถ้าเกิดว่ามึงมึงไม่อยากทิ้งแกอ่ะมึงก็ถ้าเกิดมันไหนที่แกทำไม่ได้มึงก็ต้องทำให้แกเว้ย ถ้ามึงพูดว่ามึงมึงมึงเคารพเขาจริงอ่ะ
ไปหนูไปจกแคปกัน
ถ้าอันไหนเขาทำไม่ได้มึงก็ควรจะทำแทนเขาเว้ยหน่วย
ๆได้ครับพี่
อืม
ขอบคุณมากๆครับพี่พี่บิลลี่ขอบคุณจริงๆครับถ้า
เออสู้ๆน้อง
มีอะไรผมขอปรึกษาพี่หน่อยได้ไหมครับพี่
ได้โทรมาเลยโทรมาเลยโทรมาเลยแต่พี่อยู่เนี่ย peak time นะบอกก่อน peak time หลังเที่ยงคืนแป๊บนึงอะไรอย่างงี้
ได้ครับพี่
ช่วงนี้พี่งานเยอะ
ได้ครับพี่ได้ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
เออ เจอกัน
ขอบคุณครับพี่
เจอกันเจอกัน
พี่เฮดสวัสดีครับ
เออ
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับ
พี่วินพี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะพี่
ไอ้ยธรรมดาน้องไอ้เหี้ย ใครๆเขาก็พูดอย่างนั้นแหละ เด็กมันมีของเว้ยเหี้ยเอาจริงๆทุกคนทำได้หมดอะอยู่ที่ทำหรือเปล่า แล้วก็อยู่ที่ทำได้ไหม ไอ้เหี้ยมันยังไม่ทำทำเลยมันบอกว่าไม่ได้ละ